بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นผู้ปฏิเสธไม่ว่าจะเป็นผู้ศรัทธานะครับมาฟังนะซีฮะห์ยามเช้าหลังละหมาดซุบฮีและหลังจากนั้นสายๆก็ดื่มกาแฟยันนะนะครับเพื่อสุขภาพนะครับเพื่อสุขภาพเอาละครับพี่น้องวันนี้วันศุกร์ตรงกับวันศุกร์ที่สิบเก้าพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปฏิทินอิสลามวันนี้สิบสามรอบิอุลซานีนะครับวันศุกร์เป็นวันอีดประจำสัปดาห์นะครับเป็นวันดีดังนั้นหัวข้อวันนี้นะครับในตอนที่ห้าร้อยแปดสิบ นะครับจึงเป็นหัวข้อที่น่าสนใจครับหัวข้อนี้ก็คือสามจำพวก คนสามกลุ่มสามประเภทสามจำพวกนี้ต้องระวังพี่น้อง นะครับถ้าเจอคนแบบนี้ต้องระวังแล้วหาทางแก้ไขถ้าพูดได้ถ้าแก้ได้ กลุ่มแรกเลยคือผู้นำนะครับผู้นำมีหลายหลายกลุ่มหลายประเภทแต่ผู้นำแบบนี้น่ากลัวพี่น้องผู้นำที่เวลาเราทำดี เขาไม่เคยขอบคุณเราเลยเราเป็นลูกน้องเนี่ยผู้นำไม่เคยชมไม่เคยขอบคุณนะครับแต่ถ้าเราทำไม่ดีเขาก็จะไม่ให้อภัยถ้าเราผิดเขาจะไม่ให้อภัยเลยเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากหัวใจเขาแข็งกระด้าง และก็ไม่มีความเมตตา นะครับคนพวกนี้ไม่มีมารยาทต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาน่ากลัวนะครับคนที่เป็นผู้นำถ้าเขาเป็นคนดีให้อภัยขอบคุณดูแลเรานั่นอีกประเภทนึงนะครับอย่างที่สองเลยเพื่อนบ้านโอ้โหพี่น้อง นะครับ คนจีนหน้าบ้านผมก็บอกเลยเพื่อนบ้านเป็นทองพี่น้องเป็นแค่เงินพี่น้องเป็นแค่เงินเพราะเพื่อนบ้านอยู่กันตลอดพี่น้องนานๆมาเยี่ยมที นะครับเขาบอกอย่างนี้เมื่อเขาเห็นความดีของเรานะเพื่อนบ้านนะฮะเห็นความดีเราเขาไม่เอาไปพูดเลยปกปิดฝังเอาไว้เลยแต่ถ้าเห็นข้อผิดพลาดของเราเมื่อไหร่เขาจะนำไปเปิดเผยเนื่องจากเขาเนี่ยอิจฉา นิสัยไม่ดีอิบลิสเลยน่ากลัวครับคนแบบนี้ความดีความงามที่เราทำกับเขาไม่เคยเอาไปพูดเลยความดีแต่พอพลาดนิดพลาดหน่อยโอ้โหมันเอาไปไปพูดทั่วเลย นี่คืออย่างที่สองนี่คือเพื่อนบ้านที่น่ากลัวอย่างที่สามเขาหมายถึงใครครับอย่างที่สามเขาหมายถึงเมีย ศรีภรรยาเนี่ยนะครับ นะครับหรือว่าเอาเป็นถ้าเป็นผู้หญิงบอกเอาสามีก็ได้ นะฮะพี่น้องครับเขาบอกหากอยู่ต่อหน้าท่านโอ้โหขี้บนนะครับผีเจาะปากปากร้ายบนไปเรื่อยเลยแล้วก็หากท่านไม่อยู่นางจะบิดพริ้ว นะครับอาจจะเรื่องทรัพย์สินเรื่องการให้เกียรตินะครับเอาของใช้ทรัพย์สินของสามีอย่างสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็บ่นเรื่องสามีให้คนอื่นฟังเหมือนเหมือนภรรยาเมียของนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามคนแรกเห็นก็บ่นบ่นบ่นมาถึงนบีอิบราฮิมเลยเปลี่ยนธรณีประตูก็คือให้เปลี่ยนเมียใหม่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องมันเกิดขึ้นจนได้แหละครับพี่น้องนะครับแล้วก็พอเวลามีผู้ชายคนอื่นมาดูดีแล้วก็จะมีความรู้สึกดีๆน่ากลัวครับภรรยาแบบนี้ นะครับอย่าให้เกิดกับเราโดยเด็ดขาด ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นอย่างนี้ต้องหาทางแก้ไขพี่น้องนะครับวิธีแก้ไขก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้ผู้นำนั้นต้องรู้จักขอบคุณและให้อภัย ขอบคุณเวลาลูกน้องโอ้ขอบคุณนะเอาน้ำแค่เอาน้ำมาให้เนี่ยขอบคุณ นะครับหรือว่าเวลาลูกน้องผิดนะอาจจะดุบ้างอะไรบ้างแล้วให้อภัยผมเคยดูโฆษณา นะครับคนเป็นบอสเดินเข้ามานะครับถามอ้าววันนี้วันเกิดคุณใช่ไหมพอเจอลูกน้องอีกคนกำลังกวาดบ้านอ้าวแม่เป็นยังไงบ้างคือให้ความสำคัญความสนใจกับลูกน้องทุกคนรู้เลยว่าวันนี้ ลูกเป็นอย่างไรวันนี้แม่เขาเป็นอย่างไร ทั้งทั้งที่เขาเป็นแค่คนแม่บ้านกวาดนะครับอย่างที่สองเป็นเพื่อนบ้าน ต้องหาต้องหาคนที่สนับสนุนนะครับเพื่อนบ้านที่เอาความดีความงามของเราไปพูดนะครับไม่ใช่คอยจ้องแต่จะจับผิดเรานะครับเราก็เหมือนกันเขาทำดีอะไรเราก็เอาไปพูดเพราะว่าบ้านนี้เขาดีนะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรที่เขาบกพร่องเตือนได้ก็เตือนแต่อย่าเอาไปประจาน นะครับมันตรงกันข้ามกันแล้วก็อย่างที่สามให้เกียรติสามีทั้งคำพูดและการกระทำทั้งต่อหน้าและลับหลัง นะครับถ้าใครได้ภรรยาอย่างนี้อัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าโชคดีอัลฮัมดุลิลละห์แต่ถ้าไม่ได้ภรรยาอย่างนี้พยายามตักเตือนพี่น้องเมื่อเป็นสามีภรรยากันแล้วนะครับตักเตือนเลยเธออย่าทำอย่างนั้นนะเธออย่าทำอย่างนี้นะครับถ้าตักเตือนแล้วยังไม่เชื่อมันก็ต้องมีขั้นตอนต่อไปอาจจะถึงขั้นต้องตีอาจจะถึงขั้นต้องแยกห้องนอนอาจจะถึงขั้นต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ นะครับมิฉะนั้นจะอยู่ไม่เป็นสุขแล้วครับภรรยานะครับเพื่อนบ้านแล้วคนที่อยู่เราอยู่ใต้ under control อยู่ใต้การปกครองของเขานะครับสามอย่างนี้พี่น้องนะครับจะทำให้เรานั้นต้องระวังถ้าใครไม่ได้พบในสิ่งที่ไม่ดีเจอคนดีๆก็อัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วนะครับวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์